จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับ อบจ.เชียงใหม่ เตรียมจัดงาน มนต์เสน่ห์เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม Charming Chiang Mai Flower Festival ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ถึง 4 มกราคม 2569 เมื่อค่ำวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา ด้านหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นายพิชัย เลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และพลตำรวจตรียุทธนา แก่นจันทร์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันแถลงข่าวการเตรียมจัดงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The World Heritage of Lanna หรือมนต์เสน่ห์ล้านนาเมืองมรดกโลก ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ถึง 4 มกราคม 2569 ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา ด้านหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เวลา 8:30 น.ถึง 23 น.ภายในงานท่านจะได้พบกับนิทรรศการสวนไม้ดอกไม้ประดับที่จะเนรมิตสวนให้เป็นดินแดนแห่งดอกไม้ที่มีทั้งพันไม้เขตหนาว พันไม้เขตร้อน เช่น ดอกทิวลิป ลิลลี่ คาร่าลิลลี่ บลูซันเวีย มาร์กาเร็ต ดอกไฮเดรนเบีย อาชาเลีย เวอร์บีนา แกลิโอลัส และบิโกเมีย หลากสีสัน การจัดนิทรรศการกล้วยไม้หายาก การแสดงสีสันและเส้นเสียง น้ำพุดนตรี ทุ่งไฟประดับที่ใหญ่และสวยที่สุดในยามค่ำคืน ส่วนแสดงสวนแสงอัจฉริยะซึ่งจะแบ่งเป็น 6 โซนประกอบด้วย โซน The World Heritage เมืองมรดกโลก โซน The Light of Life ต้นไม้แห่งศรัทธา โซน Lanna of Celebration โซน Siam Golden สวัสดีปีใหม่ 2026 โซน Barrenia Tree ต้นไม้เต้นระบำและบอลลูนหงส์สุดน่ารัก สัญลักษณ์ประจำหนองเขียว ความสูงกว่า 10 เมตร จำนวน 2 ตัว นอกจากนี้ยังมีการแสดง Light of Glory โชว์ศิลปะวัฒนธรรม ผสมผสานประกอบแสง สีเสียง เป็นประจำทุกค่ำคืนวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ โดยแต่ละค่ำคืน จัดให้มีการแสดงโขนวันละ 2 รอบในเวลา 19:30 น.และ 21:30 น.ทั้งนี้จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสความงดงามในงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม ซึ่งสามารถเข้าชมงานได้ฟรีและไม่มีค่าใช้จ่าย ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน